วันนี้คุณแบงค์มีอะไรมาโชว์ไหมครับ
วันนี้มีเป็นค็อกเทลนะครับพอดีลูกค้าออเดอร์ค็อกเทลเนาะ
<laughs> วันนี้มาชมงานโชว์นะฮะ
อันนี้เป็น mix berry นะครับ
mix berry ว้าว จัดไป เดี๋ยวมาคอยดูหน้าตาว่าเป็นไงนะ
เพิ่มความเปรี้ยวเพราะว่าเป็น ลูกค้าอยากได้เป็น sour นิดๆผมเพิ่ม passion fruit ให้นะครับ
passion fruit นะครับ อันนี้คือโจทย์คือต้องการแบบ
เปรี้ยว refreshing
เปรี้ยวๆสดชื่นเนาะ
refreshing ครับ ก็
ว้าว
ดูก่อน อร่อยไหม
นี่ต้องชิมก่อนนะฮะ
ต้องชิมก่อนครับแก้วต้องชิมนะฮะ
ว้า ว
ใส่มะนาวไปนิดนึงเพิ่มความ
แล้ว
sour หน่อยมะนาว อันนี้แบบ เกสดๆเลย
ว้าว ลืมถามเลยเมนูอะไรครับ
ไม่ทันได้กินเลย ตัวนี้เป็นชื่อ
อ๋อ อันนี้คือทำตามโจทย์ใช่ไหมตามโจทย์โอเคตามโจทย์
ตั้งชื่อทำตามโจทย์ครับผม
เอ๊
แล้ว
ว้าว
ขอใส่น้ำแข็งนิดนึง แล้วก็ ขั้นตอนของการ ใส่ในแก้วครับ
โอ
จะออก้เป็นพิงค์ๆหน่อยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะ top ด้วยโซดา half โซดาแล้วก็
เป็น
half สไปซ์
ว้าว มันจะออกแบบ ฮะ พิงค์ๆหน่อย โซดา นะฮะ
ก็สไปซ์นิดนึงเพิ่มความหวาน
โอ้ นี่ใกล้ได้แล้วนะครับนะฮะ
จะเป็นเลมอนนะครับ
อันนี้เป็นเลมอนนะครับ เลมอน ตกแต่งนิดนึง
เป็นเลมอนตัวนี้
โอ้ยกลิ่นหอมมาก
ก็มีเป็นเลมอนคิวมันจะหอมหน่อย
ว้าว นี่ตกแต่งสวยงามครับผม เอ๊ะเสร็จแล้วอันนี้
ร้อยครับ ตอนนี้ อยากให้ลูกค้าตั้งชื่อให้ครับว่าเป็นอะไรดี
อะไรดี
ตั้งชื่อเป็นอะไรครับ
ตั้ง
Cocktail signature ของลูกค้าเองตั้งชื่อได้เลยครับ
ว้าว signature นะ
signature ของลูกค้าเองเลย
เดี๋ยวขอตั้งชื่อเป็น
อะไรดีเอ่ย
Freshy night
ไม่ใช่ไหน
นี่ Freshy night
ต่อเลยครับ
<laughs> ลืมไปว่าใส่อะไรไปบ้างนะลืมแล้ว
ตัวนี้จะเป็น mixed berry ครับเป็น mixed berry
อ๋อเป็น mixed berry
cordial แล้วก็เป็น passion fruit cordial ครับ
passion fruit
แล้วก็มีมะนาว
มีมะนาวด้วย
ผมแล้วก็ pineapple juice แล้วก็เป็นที่เหลือที่ตัว top เราเป็นโซดา half หนึ่งแล้วก็สไปซ์
อ๋อ
half ครับ
มีตัวสับปะรดด้วยใช่ไหมครับเมื่อกี้
ใช่ครับมีสับปะรดด้วย
ว้าวว้าวว้าวโอเคได้แล้วขอบคุณครับ หอมแบบสดชื่นมาก บาร์เทนเดอร์แบงค์บอกว่าให้ตั้งชื่อเองผมตั้งชื่อว่า Freshy night เพราะว่ากินแล้วสดชื่นตอนกลางคืนไง มาลองดูนะ มันเหมือนผลไม้รวมแต่ว่ามันอร่อยอะ เปรี้ยวๆหวานๆซ่าๆหอมๆ อร่อยครับ